ธรรมนัสเดินหน้าปุ๋ยคนละครึ่ง ยกระดับราคาพันธุ์ข้าว ยันไม่เลิกไร่ละพัน กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2567 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ธรรมนัสนะครับ ชี้ปุ๋ยคนละครึ่ง เป็นความเห็นของเกษตรกร ยันไม่ล็อกสเปค เอื้อนายทุน แจงยังอุดหนุนชาวนาไร่ละ1,000 บาท หากเกิดวิกฤตนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 เวลา 10.10 น. ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวถึงกรณีเสียงวิจารณ์โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ที่ชาวนาบางส่วนไม่เห็นด้วยว่าโครงการนี้เป็นมติเห็นชอบโดยคณะกรรมการนโยบาย ซึ่งคณะกรรมการนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชาวนา มีผู้แทนจากสมาคมชาวนาและเกษตรกรแห่งชาติ รวมถึงคณะกรรมการสมาคมของเขา ผู้แทนจากเกษตรกร การคลัง ธกส. กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย ออกมาเป็นมติ และนำส่งให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ โดยสิ่งเหล่านี้เป็นการเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ตามที่ตนได้เคยแสดงวิสัยทัศน์ เราจะนำไปสู่โครงการปุ๋ยแม่นยำ ถูกสูตร ถูกที่ ถูกเวลา เพื่อต้องการเพิ่มผลผลิตและให้ข้าวมีคุณภาพ เมื่อคณะกรรมการนโยบายข้าวเห็นชอบ กรรมการข้าวในฐานะหน่วยงานปฏิบัติเสนอครม.เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้กระทรวงเกษตร โดยกรมการข้าวจัดตั้งคณะกรรมการร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ให้ดำเนินการตามกระบวนการต่อไป ฉะนั้นถามว่าพี่น้องชาวนาต้องการหรือไม่ ต้องดูว่า ธกส. และกรมส่งเสริมการเกษตร เปิดโอกาสให้เกษตรกรลงทะเบียนว่าสนใจโครงการนี้หรือไม่ ต้องดูตรงนี้ ไม่ใช่ไปบังคับยัดปุ๋ยให้ชาวบ้าน ไม่ใช่ การสื่อสารต้องทำให้เข้าใจว่าเรื่องนี้เกษตรกรและชาวนาต้องลงทะเบียนเองว่ายินดีจะเข้าร่วมโครงการหรือไม่ ตรงนี้ต้องแยก บางคนไปวิพากษ์วิจารณ์มันเสียหาย ว่าเป็นการเพิ่มภาระให้เกษตรกร กินข้าวเกษตรกรไม่เข้าร่วม ก็ไม่ได้บังคับ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวอีกว่า เมื่อเกษตรกรชาวนาลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ก็จะต้องไปเข้า APP ของธกสด้วย สิ่งสำคัญ หลายท่านมองว่าล็อกสเปคปุ๋ยหรือเปล่า ล็อกสูตรปุ๋ยหรือเปล่า และล็อกบริษัทหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ แต่เป็นการเปิดโอกาสประกอบการให้ทุกบริษัทผู้ประกอบการ และทุกยี่ห้อเข้าร่วมโครงการ ไม่ได้ไปล็อกสเปคสูตรนั้นสูตรนี้ เป็นการเปิดโอกาสทั้งหมด ขอให้เข้าใจตรงนี้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรประเภทข้าวนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสยังกล่าวต่อว่า หลายท่านถามว่า หากชาวนาไม่ต้องการปุ๋ย แต่ต้องการไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของรัฐเอาไว้ใช้เมื่อเกษตรกรมีปัญหาจากการปลูกข้าวที่ไม่มีคุณภาพ ซึ่งเกิดจากความแล้งหรือน้ำท่วม ส่งผลให้ข้าวเกิดความเสียหาย รัฐต้องเข้าไปเยียวยา ประเด็นสำคัญคือ ราคาข้าวปีไหนที่ตกต่ำมาก ตันละ 7-8,000 บาท ชาวนาอยู่ไม่ได้ เพราะต้นทุนการผลิตสูงกว่า รัฐก็จะเข้าไปสนับสนุน โดยดูแลค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งรัฐบาลนี้ประกาศชัดเจน เราจะต้องพัฒนาคุณภาพข้าว เพิ่มปริมาณต่อไร่ และราคาข้าวต้องสูง ไม่ควรจะต่ำกว่า 1.1 หมื่นบาทถึง 1.5 หมื่นบาทต่อตัน ซึ่งแล้วแต่พันธุ์ข้าว และเมื่อข้าวราคาสูง รัฐจะต้องเข้าไปสนับสนุนอีกหรือ แต่ถ้าข้าวราคาต่ำ รัฐต้องเข้าไปสนับสนุน ตรงนี้มันคนละเรื่องกันต้องแยก ยืนยันว่าไร่ละ 1,000 บาทนั้น รัฐยังสนับสนุนหากเกิดวิกฤตกับพี่น้องชาวนา โครงการนี้ยังมีอยู่ไม่ได้ยกเลิก การวิจารณ์โดยนำไปโยงกันถือเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน มันคนละเรื่อง อย่าเอาสองเรื่องมาผูกให้เป็นเรื่องเดียวกัน เมื่อถามว่านายกบอกให้มีการทบทวนโครงการนี้ ตรงนั้นคือส่วนไหน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตอนนี้กระบวนการดำเนินการจะต้องไม่ให้เปิดช่องทางให้ข้าราชการ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแสวงหาผลประโยชน์ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าต้องการให้เกษตรกรได้มีปุ๋ยใส่นาข้าวตัวเอง เพื่อพัฒนาคุณภาพข้าว และเพิ่มปริมาณ นายกมีวัตถุประสงค์ตรงนี้ ส่วนผู้ประกอบการปุ๋ยก็จะต้องไปลงทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร เพราะเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบคุณภาพของปุ๋ย เพราะเดี๋ยวจะได้ปุ๋ยที่ไม่มีคุณภาพอีก เมื่อลงทะเบียนกรมวิชาการเกษตร ก็ต้องให้บริษัทนำตัวอย่างมาทดสอบ ซึ่งปุ๋ยที่ใช้แต่ละแปลงนาก็ไม่เหมือนกัน นายกสั่งให้ทำให้ละเอียดครับ